ครับ เราก็ มาถึงแล้วนะครับผม กลางทุ่งนาอันไกลโพ้นนะครับผม อืมเขาก็งามเนาะครับเนาะ รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปไม่ได้นะครับผมเราต้องเดินเท้านะครับ เดินเท้าเข้าไป ประมาณสักพักหนึ่งครับผม อุ้ย ปกติมันมีทางรถเข้ามาอยู่นะครับผม เราไม่ได้มานานครับ อันนี้มีทางเข้ามาอยู่นะครับผม แต่เราจอดรถไว้จะเดินกลับไปเอาหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับเดินชมวิวก่อนก็ได้ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ อยู่กลางหุบเขา ทุ่งนาอันไกลโพ้นนะครับผม โอ้โห นาใครครับ ไร่นี้ก็ ลิบหลีลิบหลีครับผม จะออกเหลืองๆหน่อยนะครับ นี่คือนาหยอดนะครับผม ไม่ใช่นาหยอดนะครับนาพ่นครับ เป็นแบบนี้ครับดูสภาพครับผม นี่ก็เป็นต้นยางนะครับ โอ้โหปกติ ปกติมอเตอร์ไซค์ขี่ถึงที่นะครับผม ไม่ได้มานานครับผม เราก็จอด จอดไว้ปากทางเลยครับผม นี่เดินเข้ามานะครับผม เพื่อ ชมวิวนะครับ ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์แล้วครับ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม นี่คือกระท่อมน้อยนะครับโอ้โห ต้นผักกระถินนะครับพี่น้องกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง เต็มต้นเลย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม หืมใครนั่น เขาเป็นใคร อันนี้คือกระท่อมน้อยกลางนานะครับผม กลางหุบเขาอันไกลโพ้น โอ้โห โอ้